Gen C Reporter วันนี้ติดตามวิถีเกษตรรุ่นใหม่ที่บ้านหนองหินอำเภอเมืองมหาสารคามนะคะ ที่มีส่วนร่วมเรียนรู้เพื่อส่งเสริมกิจกรรมท่องเที่ยววิถีชุมชน กับนักข่าวพลเมืองนิสิตสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
พัฒนี อุรพนม คนรุ่นใหม่ชาวบ้านหนองหิน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เป็นอีกหนึ่งกลไกที่ร่วมสร้างสรรค์วิถีชุมชนบ้านเกิด ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ด้วยวิถีอีสานบ้านเฮา หลังจากตัดสินใจกลับบ้าน
ได้กลับมาบ้านน่ะย้อนเพราะว่าต้องกลับมาเบิ่งแม่สำนึกรักบ้านเกิด ไปไสก็คิดฮอดแต่บ้าน กลับมาอยู่บ้านแล้วก็พอเฮาไปอยู่บ้านแล้วเฮาก็เลยคิดหาสิเฮ็ดว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยังตอนเฮาอยู่บ้านซื่อๆเฮาก็เลยมาเฮ็ดเกษตรพอเฮ็ดเกษตรปุ๊บ หมู่บ้านมันมีโครงการเข้ามาซอยในเรื่องของนวัตวิถีเป็นหมู่บ้านที่เฮ็ดข้าวที่ส่งเป็นสินค้าโอท็อปหมู่บ้านนี้เด่นในเรื่องของข้าวอินทรีย์เพราะว่าหมู่บ้านหนองหินเนี่ยมีกลุ่มข้าวทั้งหมด4กลุ่มใหญ่ๆก็คือข้าวอินทรีย์อำเภอเขาก็เลยเห็นว่าหมู่บ้านบ้านหนองหินเนี่ยเฮ็ดข้าวอินทรีย์ได้ดีได้ดังเด่นในเรื่องของโอท็อปอันนี้การท่องเที่ยวเพิ่นก็เลยอยากให้บ้านหนองหินเนี่ยเขาไปประกวดในเรื่องของเรื่องเล่ามหาสารคาม
กิจกรรมการเรียนรู้และสัมผัสวิถีชุมชนต้นแบบ โดยใช้พื้นที่ในหมู่บ้าน ที่มีทั้งกลุ่มปลูกข้าวปลอดสารพิษ กลุ่มทอผ้า กลุ่มจักสาน ที่เป็นอาชีพของคนในชุมชน นั้นทำให้ต้นทุนที่มีสามารถต่อยอดและเพิ่มมูลค่าได้
ในเมื่อไทบ้านเฮ็ดแล้วเราก็ต้องบืนลองเบิ่งว่าในเมื่อเขาเฮ็ดก่อนเขาเฮ็ดได้เราต้องเฮ็ดได้ บืนมาจนฮอดทุกมื้อนี้ ได้เทิงสุขภาพ ได้เทิง มูลค่าของคำว่าอินทรีย์
ได้มิตรภาพ
ได้มิตรภาพหลายทาง แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ถูกคัดเลือกระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศ เป็นหมู่บ้านที่ทำอินทรีย์เยอะที่สุด ความภาคภูมิใจก็คือพี่น้องได้มีสุขภาพหลักๆ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ดังที่สุดในเขตจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็สามารถสู้ตลาดโลกได้บ่อาย แบบบ่อายเรามี เอกสารมีใบประกาศการันตีได้เลยว่า นี่คือหมู่บ้านอินทรีย์จริง
การคืนสู่บ้านเกิดของคนรุ่นใหม่ในชุมชนท้องถิ่น นอกจากเป็นการแก้โจทย์ส่วนตัวที่ต้องดูแลครอบครัวแล้ว ยังเป็นอีกแรงสำคัญที่ได้สร้างความสามัคคี สร้างงาน สร้างรายได้ ด้วยต้นทุนที่มีร่วมกับคนในชุมชนอีกด้วย อังคณา พลคอนบุรี นักข่าวพลเมือง ภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงาน